สิวอุดตัน ลูบหน้าและสะดุด มาหยุดปัญหานี้กันครับ สิวอุดตันเป็นปัญหาที่พบกันได้ทุกกลุ่มอายุทุกเพศ โดยเราพบว่าสิวอุดตันคือก้อนไขมันเล็กๆที่อุดอยู่ในท่อไขมัน ซึ่งสิวอุดตันเนี้ยเราพบว่าเจอกันได้บ่อยทุกกลุ่มอายุเลยทุกอาชีพเลยนะครับ ตัวสิวอุดตันเองเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยอักเสบ สิวอุดตันที่เกิดขึ้นจะทำให้ท่านรู้สึกรำคาญ เวลาลูบหน้าแล้วท่านอาจจะไม่ happy เพราะจะไปสะดุดกับสิวอุดตัน สิวอุดตันแบ่งได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือสิวอุดตันหัวปิดหรือสิวหัวขาว กับสิวอุดตันหัวเปิดหรือสิวหัวดำสาเหตุของสิวอุดตันเกิดจากร่างกายผลิตไขมันมากเกินไปจากฮอร์โมนเพศชายสูง สาเหตุที่สองเกิดจากการที่ท่อไขมันเองผิดปกติ ซึ่งอาจจะผิดปกติจากการลอกตัวของเซลล์ผิวที่ผิดปกติ หรือเกิดจากการอักเสบเรื้อรังที่เกิดจากการที่เรากดและบีบสิว แล้วทำให้ท่อไขมันไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ปกติเหมือนเดิม ข้อที่สามอาจจะเกิดจากการแพ้ต่างๆ เช่นอาการแพ้เครื่องสำอาง การแพ้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้า ที่คนคิดไม่ถึงก็คือการสูบบุหรี่ทำให้อัตราการเกิดสิวอุดตันมากขึ้นได้นะครับ ปัจจุบันเชื่อว่าสาเหตุใหญ่และเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้เกิดสิวอุดตัน เกิดจากท่อไขมันที่ผิดปกติ ซึ่งเพราะว่ามีการสังเกตกันว่าบางคนหน้ามันเท่ากัน แต่คนหนึ่งเนี่ยทำไมไม่เป็นเกิดสิว แต่อีกคนหนึ่งทำไมเกิดสิว การที่คนสองคนหน้ามันใกล้เคียงกัน แต่คนหนึ่งเป็นสิวอุดตัน แต่อีกคนหนึ่งไม่เป็นสิว เชื่อว่าเกิดจากท่อไขมันของคนที่เป็นสิวเนี่ยมีความผิดปกติ และท่อไขมันที่ผิดปกตินี้เองเป็นสาเหตุให้บางคนเป็นสิวอุดตันเป็นเป็นให้หาย หรือเราเรียกว่าเป็นสิวอุดตันเรื้อรังไม่หายสักที การรักษาสิวอุดตัน บางคนจะคิดถึงอันดับแรกก็คือจะต้องไปกดสิวไปบีบเอาสิวอุดตันออกจากผิวหน้า ซึ่งผมไม่แนะนำนะครับที่จะใช้วิธีนี้ สังเกตไหมครับว่ายิ่งเราไปกดไปบีบสิวสิวอุดตันก็ไม่หายสักที เม็ดนี้หายไปเม็ดนั้นขึ้นมาใหม่ตลอด เพราะฉะนั้นการกดสิวกับการบีบสิว ผมอนุญาตให้ทำได้เฉพาะกรณีที่เป็นสิวหัวเปิดหรือสิวหัวดำนะครับ การรักษาสิวอุดตันที่ถูกต้อง ผมอยากให้รักษาตามสาเหตุหรือว่าอาการที่เกิดขึ้นดังนี้นะครับ หนึ่ง ละลายหัวสิวอุดตัน ซึ่งอาจจะละลายหัวสิวอุดตันด้วยการใช้ครีมหรือยาทาสิวอุดตัน ไม่ให้ตัวไขมันที่เกาะอยู่ในท่อไขมันนั้นหลุดออกหรือละลายออกไป ส่วนข้อที่สอง สิวอุดตันที่เกิดจากท่อไขมันที่ผิดปกติ แล้วทำให้เกิดการเป็นสิวอุดตันเรื้อรัง หลักการก็คือเราต้องไปรักษาท่อไขมันให้กลับมาปกติ เหมือนกับการล้างท่อ เราจะต้องไปทำให้สิ่งที่อุดตันตามท่อ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิวที่ลอกผิดปกติ หรือการบาดเจ็บ หรือพังผืดที่เกิดจากการบาดเจ็บจากการกดสิวบีบสิว เราควรจะทำการรักษาให้ท่อไขมันพวกนี้กลับมาปกติ ซึ่งการรักษาที่ได้ผลดีได้ผลเร็ว ก็คือการรักษาด้วยการใช้เลเซอร์รักษาสิว เลเซอร์ที่ใช้ก็อาจจะเป็น finescan เลเซอร์ หรือ Fraxel Refine ซึ่งเป็น Fractional Laser หนึ่งห้าห้าศูนย์ นาโนเมตร โดยพลังงานของเลเซอร์จะไปกำหนดจุดเป้าหมายอยู่ที่ท่อไขมันหรือหรือต่อมไขมัน ซึ่งเลเซอร์ตัวนี้จะทำให้ท่อไขมันเกิดการสร้างเซลล์ผิวใหม่ขณะเดียวกันเองก็จะยิงไปที่ตัวต่อมไขมันทำให้ต่อมไขมันทำงานลดลง เพราะฉะนั้นหลังยิงเลเซอร์คนไข้ก็จะหน้ามันลดลง การระบายของท่อไขมันดีขึ้น สิวอุดตันก็จะลดลงและสามารถหายขาดได้ ขอย้ำนะครับกรณีที่ท่านเป็นสิวอุดตัน แล้วท่านไปกดสิวบีบสิว โดยท่านไม่รู้ว่าสิวอุดตันที่ท่านเป็นนั้น เป็นสิวอุดตันประเภทไหน ท่านอาจจะกลับมาเป็นสิวอุดตันได้อีก แล้วอาจจะเป็นเรื้อรัง เราเตือนท่านแล้วนะครับ